สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตชิดธรรมชาติ วันนี้เป็นวันแรกของการเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารีนะครับจากโรงเรียนหนองยะป้องนะครับอำเภอหนองยะป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นลูกเสือ อ่าสามัญรุ่นใหญ่แล้วก็เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับมหนึ่งมสองมสามนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับวันนี้บรรยากาศการฝึกจะเป็นไง ไปดูกันครับ
ไม่ได้ดิ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บโต๊ะด้วยต้องอะไรอีก ผมไม่ใช่มีหน้าที่ถ่ายรูปอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอ้าง
ใครมีแมสมามั้ง
แต่เราไม่ต้องรีบอย่างนี้นะลูก
ใส่ไปเลยเพราะฝุ่นเยอะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องรีบอย่างนี้นะ ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
ข้างศอกซ้าย จะมาทบทวนคำปฏิญาณกันนะครับคำปฏิญาณมีกี่ข้อ สามข้อนะครับเดี๋ยวเราร่วมกันทบทวนคำปฏิญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราลอดปากเสือนะครับลอดปากเสือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงมาที่ห้องประชุมเหมือนเดิมนะลองลง จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ลง ดีได้
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดถ้าชอบรักใครชอบใครนะกระโดดเกาะคอเลย
ทำได้ปะ เอาเราพาดูคู่ที่รองเท้าเอง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก้มหัวไว้ก่อน ก้มหัวไว้ก่อนลูก อุ้ยหลังอีก ระวังทางออกหัวกับหลังระวัง ทางออกหัวกับหลังระวังด้วยลูก
ค่อยๆไปค่อยๆไปลูก ค่อยๆรัติการของครูจะพัง ไอ้
ระวังลูกอย่าเพิ่งเงยอย่าเพิ่งเงยอย่าเพิ่งเงย เสือ ใช่ก้มค่อยๆก้มไว้ก่อนลูก
หน้าตาก็ดีไม่น่า สอรอสเรเลย ไปไป ฮะ จ้า ค่อยๆฮะเดี๋ยวลง YouTube ลูก ค่อยๆเดี๋ยวเจ้าราชการเออไป โอ้ยข้างหลังนี่ปล่อยมากี่ตัวแล้วนะเฮ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไปลูกไปไปที่หอประชุมเลย
ในใช้ร่วมกันเพื่อให้เกิดความสงบสุขนะครับ ในนามคณะลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนหนองยาป้องวิทยาเล็งเห็นว่าค่ายของท่านมีศักยภาพในการฝึกฝนให้ลูกเสือเนตรนารี มีความรู้มีวินัยมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา มีความรักใคร่สามัคคีในหมู่คณะมีความเสียสละ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงขอมอบลูกเสือจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนาย เนตรนารีจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบหกนายรวมทั้งสิ้นสองร้อยเก้าสิบสี่นายไว้ในความดูแลของท่านเป็นเวลาสองคืนสามวันเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปขอบคุณครับ
บาชา เชือกให้ตึงครับดึงเชือกให้ตึงดึงเชือกให้ตึง
ประชุมรอบเสาธง ในโรงเรียนจะไม่เรียกใช้วิธีนี้ ใช้เฉพาะการอยู่ค่ายพักแรมเท่านั้นเปิดประชุมรอบเสาธงนะ ก็เดี๋ยวจะเหลือพรุ่งนี้กับมะรืนนี้อีกสองวันที่เปิดประชุมรอบเสาธงนะครับเพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ มีเรื่องจะฝากหนู อยู่ เรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องเวลานะครับขอให้พวกเราตรงเวลา เรื่องที่สอง เรื่องการมีวินัย นะครับ เรื่องที่สาม ได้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 
นู่นนู่นนู่นในเต็นท์ในเต็นท์ในเต็นท์
ไม่ถ่ายหรอกนะ
บ้าเปล่าเนี่ย
อร่อย
อาจารย์ครับ
ครับ อ๋อ
อร่อยไหมครับอาจารย์
ยังได้กินเลยครับ
เออ ได้แล้ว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 
ได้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 ไปกินผิดแล้ว
อืมมีตูมด้วย อืม อร่อยเลยกู ไม่รู้สวยกันนั้น ถ่ายคนอื่นมันก็ได้ค่ะ
อะไรนายนะ ใช่ป่ะ
อันนา
อันนะอ๋อ
แตงกวามันคือผักปะ เออ ว่าครูแปลก ขอกินผัก อันนี้ช่วยกินนะเนี่ย ชอบไม่กินผักอ่ะ
แล้วเราส่องกูดำ
ได้ได้ ความลูกความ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 
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ สวมหมวกไม่ได้ใส่หมวก เอาละโดนหักไปแล้ว หนึ่งคะแนน พูดผิด เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เราเข้าเราหนึ่ง
เอาแล้ว
กองสวมหมวก สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งชุด ลูกตาล นี่พี่โต กองจัดแถว กองตรง กองนั่ง กองถอดหมวก เข้าที่เข้าที่ตบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้งตบมือสามครั้ง สามครั้ง ตบมือหนึ่งชุด
ไม่สั่งกองนิ่งก่อนนะ เออ โอ้
ถอดหมวก ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง พกไม้หนึ่งชุด
นะครับหัวหน้ากองจะต้องออกมาทำหน้าที่นะรอบนี้ ก็จะมีกองที่ได้คะแนน น้อย นะครับ แล้วก็มีกองที่ได้คะแนนมาก นะก็เราก็จะดูนะครับว่าหัวหน้ากอง ตอนนี้เราเริ่มสะสมคะแนนกันแล้วนะตอนนี้เริ่มสะสมคะแนนเรามาดูนี่ว่าว่าวันสุดท้ายเนี่ยกองไหนจะมีคะแนนที่นำเป็นอันดับหนึ่งหรือ เอส ที นะครับอ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงจบหนึ่งบทเพลงกลับมานั่งเป็นแถวตอนลึกเหมือนเดิมนะครับกลับมานั่งเป็นแถวตอนลึกเหมือนเดิมแล้วก็พอนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวหน้ากองทุกกองทำหน้าที่พร้อมกันเลยนะลูกนะอ่ะสามัคคีรวมใจ รวมใจช่วยกันทำการงานด้วยความสำราญใจมาช่วยกันนะสร้างไว้งานจะเสร็จเร็วไวใครๆก็พากันยกย่องจะได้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 จะได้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 สามัคคีรวมใจ รวมใจช่วยกันทำการงานด้วยความสำราญใจมาช่วยกันนะสร้าง เลยไข่ และก็ไก่และก็ผักแล้วก็เครื่องปรุง นะครับเราจะมีกระทะให้ เวลาเราปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จุดล้างของเราเนี่ย จุดล้างของเราจะอยู่ด้านนู้น นะครับ ตรงที่เราล้างจานเลยลูกนะอันแรกเลยอันดับหนึ่งเวลาเราเจียวไข่ถ้าเราไม่อยากล้างกระทะ เราเจียวไข่เสร็จแล้วถ้าเราจะทำไก่กับผักต่อเราก็ ไม่ต้องล้างกระทะแล้วเราก็สามารถทำได้เลย น้ำเราก็จะมีจุดให้บริการตรงด้านนู้น
อืม นรกแตกแล้ว กลับเลย เออ เดี๋ยวเป่าเลยนะ
มันไม่ได้ติดกระทะมันอืดอาหารคีน แต่คนไม่คีนคนไม่คีน มันก็ไม่ได้ไหม
อะไรนะอาหารยังไงนะ
อาหารคีนแต่คนไม่คีน
จัดไป ดูดูครับดูครับ สูตรกรรมให้ลูกเสือทำแต่ครูมาช่วยทำครับ
ทำเองค่ะ
ตรงไหน หลักฐานมี เมนูนี้กัญชามีกัญชานี่ทำไงเนี่ย หวานเจี๊ยบ
อุ้ยไม่ต้องท่าหรอกมีแล้ว
รถรถมือนี้จะเป็นไงมั่งลูก
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
จัดไป ไปของลูกเสือครับเริ่ม
กินไหมอร่อยมาก กินไหม อุ้ยกล้องโดนหมู หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เอาเลยก็ได้ค่ะ
พลอยนัดหมาย สี่โมงสิบห้า
ใครอยู่บนสุดบอกว่าตัว ใครอยู่บนสุดบอกว่าตัว ใครอยู่ล่างสุดบอกว่าตัว ใครอยู่ล่างสุดเอาบอกแล้วยืนขึ้นมาครับ เดินเดินไม่รอ เดินเดินนั่นแหละ เดินเดินนั่นแหละเอาให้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 ยืนกลางวงเลยยืนกลางวงเลย ตุ๊กแกตุ๊กแก พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นตุ๊กแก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 ใครเล่นช้าไปเลย ตัว ใครอยู่ล่างสุดออกรอบตัว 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 ใครอยู่บนสุดเอาเลยยืนขึ้นมา เดินเดินนั่นแหละ เดินเดินนั่นแหละ เดินเดินนั่นแหละเอาให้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 ยืนกลางวงเลยมาเรามาไก่พร้อมกันช่วยกันร้องด้วยนะสองมือทำปีกไก่ไว้กางขาออกย่อเข่าลง ไก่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  ไข่นั้นช้า นับจากล่างขึ้นบนคนที่สองเอาออกรอบตัว นับจากล่างขึ้นบนคนที่สองเอาออกรอบตัว นับจากบนลงล่างคนสุดท้ายเอาออกแล้วยืนขึ้นมาครับ เดินเดินนั่นแหละ เดินเดินนั่นแหละ เดินเดินนั่นแหละเอาให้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  ไกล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  พร้อม สองมือทำปีกไก่แล้ว ไก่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  ไข่นั่ง เอาถึงเอาถึงเราต้องออกมาให้ถึงเออ ทำให้เลยนับจากบนลงล่างคนที่สามเขาบอกว่าคนเนี้ย ชอบซื้อขนม แล้วก็ไม่ค่อยแบ่งเพื่อนกิน แต่ตอนนี้เขาแบ่งเพื่อนกินหมดแล้วเอาออกรอบตัว นับจากบนลงล่างคนที่สองเขาบอกว่าคนเนี้ย ชอบลอกการบ้านเพื่อน แต่ตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้วเอาออกรอบตัว นับจากล่างขึ้นบนคนที่สี่ เขาบอกว่าคนเนี้ย ชอบจิกตังพ่อแม่ แต่ตอนนี้เขาเอาไปกินหมดแล้วเอาออกรอบตัว นับจากบนลงล่างคนสุดท้ายเขาบอกว่าคนนี้ชอบมาโรงเรียนสาย แต่ตอนนี้เขามาไวแล้วเอาออกรอบตัว นับจากล่างขึ้นบนคนสุดท้าย เขาบอกว่าคนเนี้ย เมื่อตอนเรียนชอบ ความขี้เปียกไปป้ายปากเพื่อน เอามาออกแล้วยืนขึ้นมาครับ โดนโดนแล้วแหละ โดนโดนแล้วแหละ โดนโดนแล้วแหละเอาให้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  ยืนกลางวงเลย เดินแล้วเหรอ ถ้ารอบนี้ไม่เต้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตบมือเลยครับเดี๋ยวขอดูหน่อยเมื่อตอนเย็นใครโดนขี้เปียก เองโดนเหรอ ใครทำ อ๋อไอ้นี่ทำเหรอวันหลังเอาเอาก้อนใหญ่ๆนะ ได้กินกับข้าว ยืนกลางวงเลยมากอริลล่ากอริลล่า สองมือยื่นมาด้านหน้า สองมือสองมือสองมือ มาเรามาแล้วนำทำมา กอริลลากอริลลาคึกคักเบ่งกล้ามใหญ่เป็นจอมพลังส่งเสียงว่างโห่ร้องกองไพรเอ้าบาบาโอบาบาโอบาบาโอบาเอ้าบาบาโอบาบาโอบาบาโอบา นั่งลงไปนั่งลงไป นอปอหนึ่งชุดบนสุด นับจากบน ลงล่างคนสุดท้ายเอาออกเอาไปไว้บนสุด ใครอยู่บนสุดเอาออกแล้วเอาไปไว้ล่างสุด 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 ใครอยู่ ล่างสุดเอาออกแล้วยืนขึ้นมาครับ โอ้โห โดนโดนแล้วแหละ โดนโดนแล้วแหละจะร้องไห้ โดนโดนแล้วแหละเอาให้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 ยืนกลางวงเลยที่เปียก ยืนกลางวง เดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่ กอริลล่ากอริลล่าสองมือยื่นไปด้านหน้า สองมือยื่นไปด้านหน้าพร้อม มาเรามาแล้วกันทำมา กอริลลากอริลลาคึกคักเบ่งกล้ามใหญ่เป็นจอมพลังส่งเสียงดังโห่ร้องกองไพรเอ้าบาบาโอบาบาโอบาบาโอบาเอ้าบาบาโอบาบาโอบาบาโอบา เดินเดินแล้วแหละ เดินเดินแล้วแหละเอาให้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  มาคนที่นั่งคนที่ยืนไม่ได้นั่งลงไปคนที่นั่งอยู่ไม่ได้ยืนมาให้หมดเลย สามเพลงเลือกตุ๊กแกไก่แล้วก็กอริลลานะพร้อมพร้อม อย่ามาใกล้ผมที่ตกน้ำแหละนี่เราที่เปียกมาติดน้ำไม่เอาไป พร้อมพร้อม ตุ๊กแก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 ตุ๊กตุ๊กแกตะเลตะเลตะเลตุ๊กแกไก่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 ไไก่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 มามาแล้วลำทำนา ก็ลีลาก็ลีลาคึกคักเด็กน้อยใหญ่ต้องก็พลังส่งเสียงดังโอร้องร้องไทยบาบาโอบาบาโอบาบาโอบาเอ้าบาบาโอบาบาโอบาบาโอบา เออ เอางี้ ร้องเพลงจบหนึ่งเพลงกลับไปนั่งไปแถวตอนลุกเหมือนเดิมก็ ถูกคุณขอยและยิ่งย้อยปากการัง เมื่อถูกคนรู้สบายเมื่อถูกคนรู้สบายจูงไทยฝรั่งเรามานั่งชมเมืองพร้อมกันเอ้า การจับฉลากทำการแสดงนะก่อนที่เราจะจับ เราจะมี leader ประจำกองกองละหนึ่งคนออกมานำท่าทางให้เพื่อนตั้งแต่เอวจรดศีรษะ ท่าทางอะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ให้ เห็นชัดเจนจะโบกไม้โบกมือหรืออะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวอย่างสมมติว่าเวีย เวียงามจะชูบานแพงกับแสงตะวัน แดดจะร้อนลมจะแรงเพียงไหน ไม่หวั่นไหวเหือแห้งให้ชาวพราน เราละเป็นลูกเสือไทยจงมารวมน้ำใจรักไทยกันดีกว่า เราละเป็นเยาวชนไทยจงมารวมน้ำใจรักไทยกันดีกว่า ลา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 ลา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 ลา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  สองมือชูขึ้น